โอ้ดูสิครับมะละกอต้นสูงจังเลยคุณผู้ชม นี่ครับมี 2-3 ต้น ต้นนึงก็สูง เวลาเราเด็ดเนี่ย เด็ดออกมาตำหรือว่ามาอะไรมันจะยากครับ ต้นนี้ก็เริ่มสูงแล้วครับ เดี๋ยวพ่อเพลินจะพามาแกล้งทำให้มะละกอเป็นต้นเตี้ยนะครับ เวลาเก็บ กินหรือว่า เก็บเอามาทำอะไรก็มันจะง่ายขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ใช้ปลายมีดครับ เจาะลงทะลุอีกข้างหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เจาะเข้าไป ทั้งสองด้านเลยครับ นี่นะครับคุณผู้ชม ผูกไว้กับไม้ครับ ง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับมันจะไม่หักครับ ต้นนี้กำลังจะออกลูกนะครับ เวลาเราเก็บเราไม่ต้องสอย แล้วก็มาเด็ดไปทำอาหารได้เลยนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีง่ายๆนะครับผม แกล้งมะละกอให้ต้นเตี้ยนะครับ มันจะมีหลายวิธีนะครับผม แต่พ่อเพลินจะใช้วิธีนี้นะครับ ง่ายที่สุดแล้วครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ